เบิ่ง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  สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเด้อจ้ามากินตำบักหุ่งกับแซลมอนนำข่อยเด้อจ้ะ อ่ะแซ่บๆมื้อเจ้า เสียงเก้าอี้เด้อจ้ะรบกวนแหน่จักหน่อยนะคะ เบิ่ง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  ข่อยสิให้เจ้าเบิ่ง ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว นะโดนแล้วนะคะ บ่ได้กินจั่งซี้โดนแล้ว เนาะมามามา ตำบักหุ่งก็คือมะละกอเราขูดอย่างนี้นะคะ บ่แม่นขูดดอกเขาเอิ้นสับเอานะคะสับโปกๆเป๊กๆโลดนะ อืม ผักเฮาก็บ่มีหยังหลายนะคะ มีอ่าเวลโลบนะคะ radish มี แล้วก็ celery นะคะ ตั้งโอต้นใหญ่นั่นเองนะคะแล้วก็แตงกวาสลัดนะคะ ตามที่เฮามี เอาตามที่สะดวกอีหลีนะคะ มามาหมดเจ้า อืม แซ่บ ต้องซิมเองต้องซิมเองมากนะ ว่าสิจับมือกะ แซ่บเฮ็ดงานมาบาดนั้นเอ่อมันเป็นจั่งใดล่ะ ขนมจิกนะคะมันเจ็บ อืม ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่ห่อไปละค่ะเฮ็ดงาน อืม เวียดโลบมันเจ้า แซ่บขนาด มาเด้อมาเด้อคุณเจ้าจ้า พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ ทั้งยุโรปอเมริกาทุกที่เลยค่ะนะคะมากินนำกันแซ่บๆ อืม อืม ปวดหัวจี๊ดๆเนี่ยสุดยอด สุดยอดเลยนะคะ มันเลิศมันเลิศมุเจ้าจ๋ามามามา จุ่มน้ำปลาร้าเฮานัวๆเลย อื้อหือ อืม เคยได้ <coughs> ผู้ใดมักกินเผ็ดเนาะค่ะ สิได้ฟีลนั่น เวลามันเผ็ดได้จี๊ดขึ้นเต็มที่ ความรู้สึกมันด่านซ่าไปหมดเลยนะคะ สุดๆ อือหือ ฟินมาก บ่ได้เว้าเล่นเด้อเนี่ย ตอนนึงน่ะ บ่ได้เว้าเล่นอันนี้ คือถ้ากินต้องกินให้ถึงนะคะ <coughs> กินให้ถึงอีหลี อื้อหือ ซ้ำข่อยหลุด เว้ยก็บ่ท่วงกันเนาะอืม อื้อหือ ขโมยแตงก่อน ไผมักคือข่อยมาเด้อมาเด้อ เมนูดุเดือดเกิน อื้อหือ อืม มีคนข้างๆกระซิบว่าแบ่งไว้ข้อยกินกับขนมปังแหน่เด้อว่าซั่น หมู่เจ้าเชื่ออยู่บ่ บ่อยากออกสื่อนะคะ แต่กระซิบไว้ อืม ฟีลนั่งห้องน้ำคือบ่ต้องถามถึงนะคะจวดจาดนะคะ โอ้ย แบบเวลาไปเฮ็ดงานมาเมื่อยๆหมู่เจ้า แล้วก็รู้สึกว่าอากาศ อากาศมื้อนี้มันเมื่อยๆเมื่อยอีหลีเมื่อยคือจั่งเราสิเป็นไข้ได้การ <coughs> ไปไปไปโอ้มันสะใจมาก บักพริกพูดกำนึงก็คักเว้ยกำใหญ่เด้บุญเจ้าพริกแห้งอีกต่างหากก็บ่แม่นแมงบงเด้อแต่ข้อยมักกินผัก อืออือห้ามคิดเด้อว่าข้อยมีสี่ขา <laughs> อืม อืมอืม เบย หน้ามึงจีสีซีดๆมันเจ้าบ้านแดงให้ก็มากระต้น หวานหวาน อืม ถ้าเบิ่งมาเจ้า กำลังได้ขนมปัง เราสิเฮ็ดจั่งใดกินถ้าเบิ่ง มือสิมาแล้ว ถ้าเบิ่งเด้อเห็นบ่ มือมาแล้ว ปักตะโคนเด้อจ้ะ เห็นบ่มื้อเจ้า ข้อยบ่ได้เว้าเล่น อีหลี Is good นะ Vind je dat? Maar pikant นะ <laughs> Wat vind je? Verse salt is beter, hè?
Mhm.
Zo eten.
Mhm.
แซ่บไหม
อร่อย
อร่อย โอ้ เสียก่อนแล้ววะนี่ล่ะแต่ยังว่ากระซิบข้างๆอย่ากินเบิดก่อนข่อยเด้อข่อยก็สิเซาได้กินแล้วมื้อเจ้าจ้านะคะก็สิเอาไว้ให้คุณชายกินละบาดนี้แล้วย่านข่อยกินเบิดก่อนแล้วแล้วฟ้าวเลย <laughs> เจ้าข่อยก็ถ่ายคลิปบ่แล้วดอก <laughs> แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ นี่แหละเขาเอิ้นว่า ถ้ามันอร่อยจริงมันต้องมีคนเน้นๆนะคะ เน้นทั้งอาหาร เน้นทั้งรสชาติเลยนะคะมื้อเจ้า ขอยเบิดความสิเว้าเลยกับคุณชายนะคะ ตอนนี้เรามากินเบิ่งเบิ่งจะเห็นบ่มืออีหยังมื้อเจ้า <laughs> ขอยบ่ได้เว้าเล่นนี่เด้ <laughs> ข่อยขำผัวข่อย โอเคนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ ทั้งโซนยุโรปเนาะค่ะอ่าที่มาติดตามคลิปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะบ่ค่อยได้ลงคลิปช่วงนี้ก็อย่าอ่าอย่าว่ากันเด้อค่ะนะคะ ก็ขอโทษขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามุ้ยก็ทั้งงานพร้อมนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างก็เนี่ยค่ะชีวิตเอ่อแต่ละมื้อนะคะก็ขำๆไปนำนะคะ แล้วก็สนุกสนานเฮ็ดงานก็มีชีวิตจิตใจนะคะเฮ็ดงานหลายอย่างคือกันเนาะอ่าบ่ต้องคิดหยังหลายนะคะไปถ้าวางสันไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะมาเจ้าบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวสิเราสิกินข้าวบ่แซ่บนะคะ ไปแล้วค่ะ อร่อยไหม
Mhm.
ฝรั่งกินตำบักหุ่งกับแซลมอนมื้อเจ้า <laughs> ขนมปังแซลมอนกินไปพร้อมเบิ่งโอ้ยคักขนาดเผ็ดเด้อหมู่เจ้ารุ่นแปรตายนะคะ รุ่นแปรตายอีหลีเผ็ดมื้อนี้โอ้ย โอเคนะคะ